สวัสดีค่ะ แพนค่ะ
ทรายค่ะ
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาส่งมอบงานติดตั้งแผ่นฉนวน Isowall ของทางบริษัทค่ะ
และในวันนี้นะคะเป็นโรงงานผลิตเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ผนังที่เราติดตั้งในวันนี้เนื้อที่อยู่ที่ 600 ตารางเมตรค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมผลงานการติดตั้งกันใกล้ ๆ ค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย
เป็นยังไงบ้างคะคุณแพนวันนี้ผลงานการติดตั้งของบริษัทส่งมอบงานผ่านเรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยดีค่ะ ลูกค้านะคะ ประทับใจแผ่นฉนวน Acwall ของเรามากๆ ลูกค้าบอกว่าภายในดูสวยดูสะอาดสะอ้านมากค่ะ
ลูกค้าคนไหนนะคะ อยากมีแผ่นผนังสวยๆ แบบนี้สามารถติดต่อเราสองคนได้ที่คอนแทคด้านล่างเลยค่ะ
และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ